สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ คอลัมน์คิดเขียนคุยซึ่งเขียนโดยคุณรุ่งเรืองปรีชากุลนะครับคอลัมน์นี้อยู่ในหนังสือพิมพ์แนวหน้า แนวหน้ามั่นคงตรงไปตรงมาเป็นฉบับวันพุธที่สิบสองเดือนมิถุนายนปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ คุณรุ่งเรืองให้ชื่อว่าอสัตบุรุษที่ชื่อทักษิณชินวัตรคงไม่ต้องแปลความนะครับคำว่าอสัตบุรุษนี่หมายถึงอะไร เนื้อหาใจความคุณรุ่งเรืองเริ่มต้นอย่างนี้ครับ ตัวละครใน นวนิยายกับผู้คนในชีวิตจริงเนี่ยนะครับ มันมีทั้งคนชั่ว มีทั้งคนเลว ปะปนอยู่กับคนดี แต่ว่าในบทอวสานของนวนิยายเนี่ยมันจะแตกต่างไปจากชีวิตจริง เพราะว่าในนวนิยายเสียงสาปแช่งเนี่ยมักจะได้ผล และคนชั่วคนเลวย่อมไม่ตายดีนะครับ ถ้าไม่ติดคุกหัวโตก็ต้องมีอันเป็นไปตามบาปตามกรรมที่ได้ก่อเอาไว้นั่นแหละครับ กรณีของนักโทษเด็ดขาดชายทักษิณชินวัตรที่มีชีวิตรอดมาได้จนถึงทุกวันนี้เนี่ย ต้องถือว่าโชคดีนะครับ โชคดีที่เสียงสาปแช่งของผู้คนจำนวนมากในประเทศนี้เนี่ยยังไม่สำลิดผล บางคนก็บอกว่าที่ทักษิณตายยากตายเย็นเนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่าอย่างที่คนก็พูดกันว่าคนดีมักจะตายง่าย ส่วนคนชั่วคนเลวเนี่ยตายยาก เวลานี้เนี่ยนะครับแม้กระทั่งสื่อยังเหลืออดที่จะใช้คำพาดหัวว่าทักษิณชินวัตรเนี่ยเป็นคนที่สันดานเนี่ย ไม่เคยเปลี่ยน เพราะว่าความชั่วร้ายแล้วก็สันดานขี้โกงของทักษิณเนี่ยเคยเป็นมายังไงก็เป็นอย่างนั้นแหละครับ เป็นคนที่ไม่รู้จักคำว่าพอประเภทที่ว่าได้คืบก็จะเอาศอก ถามว่าในโลกนี้มีใครที่ไหนที่จะโชคดีเหมือนกับทักษิณชินวัตรบ้างไหมครับ โกงชาติโกงแผ่นดินระหว่างที่เป็นนายกรัฐมนตรี พอหลบหนีคดีไปอยู่ต่างประเทศหลังจากกลับมานอกจากจะได้รับพระราชทานอภัยลดโทษแล้วเนี่ยคุกยังไม่ต้องติดแม้แต่วันเดียว มีหนำซ้ำยังได้รับการพักโทษอย่างมีอภิสิทธิ์เหนือนักโทษคนอื่นๆและเมื่อได้รับการพักโทษกฎเกณฑ์ที่มีอยู่ของกรมคุมประพฤติก็ไม่สามารถที่จะบังคับใช้กับนักโทษผู้นี้ได้ ทันทีที่ทักษิณชินวัตรกลับเข้ามาในประเทศ หลังจากที่หลบหนีคดีไปอยู่ต่างประเทศนานกว่าสิบห้าปีแล้วก็เปลี่ยนสัญชาติเป็นพลเมืองของประเทศมอนเตเนโกรนะครับ วันนั้นประเทศไทยต้องตกอยู่ในสภาพรัฐล้มเหลวทันทีนะครับ กระบวนการยุติธรรมตลอดจนหลักนิติรัฐของประเทศเนี่ยพังทลายลงอย่างย่อยยับ อำนาจอิทธิพลของทักษิณเนี่ยใหญ่กว่ากฎหมาย นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมแทนที่จะเป็นหลัก ไม่ล่ะครับ กลับกลายเป็นไม้หลักปักขี้เลนไม่สามารถที่จะเป็นหลักให้ประชาชนเนี่ยยึดถือได้เลย ใครก็รู้ครับว่าทั้งนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรี และพันตำรวจเอกทวีสอดส่องรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมเนี่ย เป็นมือเป็นไม้ที่ยอมสนองรับคำบัญชาของทักษิณชินวัตรในทุกๆเรื่อง เปรียบเสมือนกับข้าเก่าเต่าเลี้ยงของทักษิณเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย นายที่ชื่อว่าทักษิณชินวัตรถ้านายปรารถนาสิ่งใด ก็ต้องบันดาลให้ได้ทุกอย่าง ดังที่ได้เห็นเป็นประจักษ์แล้วนะครับว่าทักษิณเนี่ยเป็นนักโทษ โกงชาติโกงแผ่นดินที่มีอภิสิทธิ์อยู่เหนือกฎหมายอยู่เหนือกฎเกณฑ์ข้อบังคับใดๆของประเทศ ถ้าหากว่าสื่อไปถามเรื่องที่เกี่ยวกับนักโทษเทวดาที่ชื่อทักษิณเนี่ย คำตอบที่ได้รับจากนายเศรษฐาทวีสินและพันตำรวจเอกทวีสอดส่องก็คือ ไม่ทราบ แล้วก็อ้ำๆอึ้งๆชนิดที่เรียกได้ว่าถามนกก็ตอบไม้ถามเรื่องคนไปตอบเรื่องกระบืออย่างนั้นแหละครับ ต้องดูกันต่อไปนะครับว่า พนักงานอัยการซึ่งเป็นเจ้าของคดีจะว่ายังไง กรณีที่ทักษิณชินวัตรยื่นขอความเป็นธรรมต่ออัยการสูงสุดเป็นครั้งที่สองเกี่ยวกับคดี มาตราหนึ่งร้อยสิบสองโดยอ้างว่าพนักงานสอบสวนเนี่ยถูกกดดันข่มขู่จากผู้มีอำนาจ ตามข่าวเนี่ยระบุว่าอย่างนี้นะครับ เมื่อไม่กี่วันก่อน ทีมกฎหมายของนักโทษเด็ดขาดชายทักษิณชินวัตรเนี่ย ได้ยื่นหนังสือร้องขอความเป็นธรรมกับอัยการสูงสุด เป็นการยื่นเหตุผลเพิ่มเติมคัดค้านคำสั่งฟ้องของอัยการสูงสุดที่มีความเห็นสั่งฟ้องไปแล้วเมื่อปลายเดือนพฤษภาคม เหตุผลที่ทีมกฎหมายของทักษิณชินวัตรบรรยายเอาไว้ในคำร้องขอความเป็นธรรมเนี่ยบอกว่าอย่างนี้ครับ พนักงานสอบสวนที่ทำสำนวนถูกกดดันข่มขู่จากผู้มีอำนาจในยุคนั้น ซึ่งเป็นยุคคอสช.เพราะมีการแจ้งความดำเนินคดีกับผู้ถูกกล่าวหาคือทักษิณช่วงหลังจากคอสช.เข้าควบคุมอำนาจการปกครองเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ทำให้พนักงานสอบสวนเนี่ยไม่มีความเป็นอิสระในการทำหน้าที่ หนังสือร้องขอความเป็นธรรมเนี่ยยังระบุด้วยนะครับว่ากระบวนการได้มาซึ่งพยานหลักฐานจึงมิชอบด้วยกฎหมาย และมีความเบี่ยงเบนไปตามที่ผู้มีอำนาจต้องการ ประกอบกับคำให้สัมภาษณ์ของทักษิณที่กล่าวกับสื่อที่เกาหลีใต้เนี่ยไม่ได้มีเนื้อหาพาดพิงสถาบันเบื้องสูง และก็ไม่ได้มีถ้อยคำหมิ่นประมาทดูหมิ่นหรือแสดงความอาฆาตมาตร้ายจึงไม่เข้าองค์ประกอบความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งร้อย สิบสอง คำร้องบอกว่าอย่างนี้แหละครับ ทีนี้ตามขั้นตอนของกฎหมายเนี่ยนะครับ จากนี้ไปเนี่ยอัยการสูงสุดจะเป็นผู้พิจารณาว่าคำร้องขอความเป็นธรรมของทักษิณชินวัตรเนี่ยฟังขึ้นหรือไม่ แล้วก็มีน้ำหนักมากพอที่จะเปลี่ยนแปลงคำสั่งฟ้องได้หรือไม่ได้ ถ้าหากว่ามีน้ำหนักหรือมีมูลพอที่จะพิจารณาเนี่ย อัยการสูงสุดก็สามารถเลื่อนนัดวันส่งตัวผู้ต้องหาไปฟ้องศาลได้จากเดิมที่นัดเอาไว้ในวันที่สิบแปดมิถุนายน อย่างไรก็ตามเนี่ยนะครับการยื่นร้องขอความเป็นธรรมของทักษิณกับอัยการสูงสุดในครั้งนี้เนี่ยจึงมิอาจทำให้คิดเป็นอย่างอื่นได้เลยนะครับนอกจากทักษิณต้องการที่จะประวิงเวลาออกไป เหมือนกับครั้งแรกที่อ้างว่าป่วยเนื่องจากติดเชื้อโควิดนั่นแหละครับ ทำให้พนักงานอัยการเนี่ยต้องเลื่อนนัดการส่งตัวฟ้องศาลจากวันที่ยี่สิบเก้าพฤษภาคมมาเป็นวันที่สิบแปดมิถุนายน เพราะว่าโดยข้อเท็จจริงเนี่ยถ้าหากว่านักโทษเด็ดขาดชายทักษิณชินวัตรมีหลักฐานอยู่ในมือจริงถ้ามีจริงนะครับ มีจริงว่าพนักงานสอบสวนเนี่ยโดนกดดันโดนข่มขู่จากผู้มีอำนาจเนี่ยถ้าเกิดมีจริงทำไมถึงไม่ระบุไปพร้อมกับการยื่นขอความเป็นธรรมครั้งแรกล่ะครับ แต่กลับมายื่นอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่นายอำนาจเจตเจริญรักษ์อัยการสูงสุดเนี่ยมีความเห็นสั่งฟ้องในคดีนี้เสร็จสิ้นลงไปแล้วอะไรครับ และประการสำคัญที่สุดเนี่ย ถ้าหากว่าหลักฐานชิ้นนี้มีอยู่จริงเนี่ยนะครับ ทักษิณชินวัตรสามารถจะนำหลักฐานชิ้นนี้ไปหักล้างในระหว่างการพิจารณาคดีในศาลก็ได้ เพราะฉะนั้นจึงเห็นได้ว่ากรรมเนี่ยมันเป็นเครื่องชี้เจตนา ทักษิณยื่นคำร้องขอความเป็นธรรมครั้งที่สองก็เพื่อต้องการจะซื้อเวลาออกไปให้นานที่สุด เท่าที่จะนานได้ก่อนที่จะต้องเปลี่ยนสถานภาพจากผู้ต้องหาแล้วกลายเป็นจำเลยในคดีมาตราหนึ่งร้อยสิบสอง เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับคุณรุ่งเรืองบอกว่าบรรทัดนี้เนี่ยต้องย้ำหัวตะปูเพื่อเป็นการตอกฝาโลงเลยนะครับ ว่าทักษิณชินวัตรเนี่ยเป็นอสัตบุรุษ เป็นบุคคลซึ่งขาดทั้งกายกรรมทั้งวจีกรรมทั้งมโนกรรมที่สะอาดเฉกเช่นที่บรรยูชนทั่วไปพึงมี ทักษิณชินวัตรเป็นอสัตบุรุษ อสัตบุรุษก็คือทักษิณชินวัตรนี่แหละครับ